เพื่อนๆครับวันนี้เนี่ยผมมี map ใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยบอกไว้เลยนะครับว่า part นี้เนี่ยเป็นอีก part หนึ่งที่ตัวผมเนี่ยปวดหัวเป็นอย่างมากครับมี quest เกาะแห่งหมอกนั่นแหละครับที่ทำให้เรานั้นปวดหัวปวดตัวปวดนิ้วกันไปหมดเลยและใน part นี้นะจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะที่เรานั้นจะเล่นใน ไอ ดี นี้แล้วล่ะครับเพราะผมนั้นจะกลับย้ายไปเล่น ไอ ดี หลักเพราะว่าคอนเทนต์ตอนนี้มันตามกันทันแล้วและเพื่อเป็นการส่งท้าย ไอ ดี นี้นะครับเราก็ต้องขอกดสุ่มกันสักหน่อยครับท่านผู้ชมผมจะได้อะไรนะก็อย่าลืมติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยนะสวัสดีครับผมเพชรนะนี่คือ Genshin Diary ที่จะเก็บเรื่องราวใน ไอ ดี ของผมตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเราเล่นมาแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะแต่เกิดอะไรกันขึ้นบ้างใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมาอัปเดตกันให้ฟังครับถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปกันโลดเอาละครับมาเริ่มกันเลยนะเพื่อนๆหลังจากเปิดประตูเข้าสู่โลกของเกนชินแล้วเนี่ยเรานะครับก็ยังคงอยู่ที่เมืองแคซึมกันเหมือนเดิมนะยังไม่ได้ไปไหนแต่เรานะเดนะครับก็ต้องไปที่แรกกันเนี่ยก็คือไปตีบอสไฟกันครับเพื่อที่จะได้ผ่านเรซินนั่นเองครับท่านผู้ชมแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะก่อนหน้านี้เนี่ยขอไป audition เอาเครื่องปรุงซะหน่อยครับบอกไว้เลยว่าอันนี้นี่ยากครับ fail ไปรอบนึงเลยหัวนี่ร้อนออกมาเลยล่ะครับกดรับเพชรอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปตีบอสไฟกันเลยนะมุ่งหน้าไปตี quest รายวันกันต่อนะครับกับพวกกีกี้ตีพวกกองโจรเนี่ยให้สาแก่ใจกันซะหน่อยมีพวกสลามสายฟ้าด้วยนะครับที่เรานั้นจะต้องไปตีที่มันนั้นก็ทำให้เรานั้นปวดหัวไม่ใช่น้อยกันเลยทีเดียวล่ะครับแต่ก็เอาชนะมาได้แบบไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยทีมแช่แข็งของเรานั่นเองนะครับมันก็ค่อนข้างแข็งแกร่งกันแล้วส่วน quest อีกที่เนี่ยก็จะเป็นการคุ้มกันบอลลูนครับ quest พี่แกเนี่ยก็บอกไว้เลยนะว่าอยู่ไกลแสนไกลกันเลยทีเดียวล่ะครับจะต้องเดินไปกว่าจะถึง quest เนี่ยก็เรียกได้ว่าเหนื่อยหอบกันละครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แอบเห็นว่า Crimson Witch มันมาแล้วครับแต่เรานะก็ต้องขอแวะไปซื้อข้าวกันสักหน่อยก่อนเพราะว่าไอตัวของข้าวเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับในการทำข้าวผัดนั่นเองรับรางวัล quest รายวันให้เรียบร้อยรับของออกสำรวจรับแร่ให้เรียบร้อยครับคุยกับพี่ที่อยู่ในเกาะอินาซึมะนะครับที่ part ที่แล้วเนี่ยพี่แกให้เรานั้นยิงปืนไปนั่นแหละครับเอาแร่ให้แกสามอันนะครับก็เป็นอันเสร็จสรรพ quest ไปเป็นที่เรียบร้อยดูซิว่าต่อไปพี่แกจะให้ quest อะไรเราอีกเข้าการน้ำชาไปรับของแบบประปรายนะแล้วก็แอบเห็นนะครับว่าที่เมืองแคซึมนั้นมันมี quest อยู่เราก็เลยทำการไปรับ quest กันนิดหน่อยครับมันนะเป็นพวกฟาตุยแม่มดใน part ที่แล้วนั่นแหละครับที่เจ๊แกเนี่ยโดนเราทุบซะหน้าแหกกันเลยทีเดียวแต่รอบนี้นะครับเจ๊แกเนี่ยก็มาร่ายยาวใส่เราครับก่อนที่เธอนั้นจะให้เราผ่าน quest ไปได้แบบงงๆครับเราก็เลยไปทำ quest ต่อที่แคมป์กันครับก็นั่นแหละครับอาเจ๊เนี่ยให้เราไปวางอุปกรณ์ทั้งห้าจุดเราก็ได้ไปตีกับ Abyss Mage อีกด้วยแล้วก็ไล่วางตามสถานที่ต่างๆนะเอ้ยตอนนี้นะครับโคมไฟของเรานั้นมันสามารถพังหินสีม่วงที่เป็นแบบกำแพงใหญ่ๆคล้ายๆอัญมณีนะฮะได้แล้วนะครับมันทรงพลังเป็นอย่างมากเลยเหล่านั้นเนี่ยก็ไล่ตามแบบไปเรื่อยๆแหละครับจนครบห้าจุดพอครบแล้วเนี่ยก็กลับไปรับ quest กับนักสำรวจก็ผ่านมาได้แหละครับแต่มันก็มีประตูเหล็กอยู่ที่หนึ่งครับที่เรานั้นเปิดไม่ได้นั่นเองก็งงๆอยู่หน่อยๆแหละครับว่าต้องทำอะไรยังไงยืนวนอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งครับก่อนที่จะแวะไปหาฟาตุยกันสักเล็กน้อยพี่เรานะเคยให้มะเขือเทศกับพี่แกนั่นแหละครับเพื่อทำการตามหาจุดจ่ายเสบียงครับเมื่อเรานะไปตามร่องรอยแล้วเนี่ยเราก็ได้พบกับพี่โจสองคนครับก็ตีกันหน้าแหกไปเลยสิพอเสร็จสรรพแล้วก็ไม่มีอะไรแหละครับผมเนี่ยก็อ่านเรื่องไวๆนะข้ามได้ข้ามบ้างนั่นแหละครับโดดลงร่องกันอีกสักรอบหนึ่งครับตีมอนคล้ายๆคนกันอีกนิดนึงแล้วก็ไปนั่งคุยกับเห็ดยักษ์ครับเห็ดยักษ์จริงๆนะมันเป็นเห็ดเรืองแสงครับที่มันนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยไปทำ quest างๆ ที่บอกเลยนะวุ่นวายอยู่ตรงนี้มากมายพอสมควรเลยล่ะครับใช้เวลาอยู่ตรงนี้นานโขกันเลยทีเดียวกว่าจะเคลียร์ quest ได้เนี่ยหลังก็แทบหักเลยครับได้พงได้เพชรมาก็ผ่านตรงนี้ได้นะเมื่อทำ quest ตรงนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ quest ในส่วนของเหมืองแคทซึมนั่นเองก็ดูเหมือนจะหมดเลยล่ะครับและเรานะก็คงจะต้องไปกันต่อกับ quest เจ้ากรรมนายเวรของเรานั่นก็คือ quest หนังสือห้าเล่มล่ะครับท่านผู้ชมเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เราหามาได้สามเล่มแล้วนะแล้วก็ยังเหลืออีกสองเล่มนะครับที่ยากมากๆเลยครับก็ขอแวะที่มอนสเตดจัดการตัวอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะเมื่อดูเพชรแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพชรเราเหลือเยอะกันซะเหลือเกินนะก็นั่งกดสุ่มอาวุธกันไปสักหน่อยครับแต่ว่าก็ว่าเถอะนะไม่ได้อะไรดีๆเลยครับก็เลยเซ็งนะขึ้นไปเก็บดอกซิซิเลียนะครับบริเวณภูเขาที่ห่างไกลให้เวนติสักนิดนึงเพราะกะว่าจะอัพเวนติเพิ่มขึ้นไปนะอย่างที่บอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้เลเซอร์ในการทุบแร่แล้วนะพี่แกทุบได้ไวจริงๆแถม skill เนี่ยก็ยังรีไวจริงๆด้วยครับรุ้งยี่ทำแบบนี้ตั้งแต่ต้นเกมตั้งแต่ได้มาแล้วล่ะครับดีกว่าการเอาดีลุกไปนั่งตีอีกครับเก็บผีเสื้อเก็บแครอทต่างๆให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แวะไปทำ Crimson Wisp ห้าจุดเอาให้เบื่อภูเขาน้ำแข็งกันไปเลยล่ะครับไล่เก็บแร่ตาม route เดิมของเรานะแถวแถววูดเวนดอมไปเรื่อยๆเลยครับรวมไปถึงแครอทด้วยซึ่งปกติเนี่ยเราจะเก็บบริเวณแถวบ้านก็พอเนาะแต่รอบนี้นั่นเองนะครับนอกจากการเก็บแร่แล้วเราก็ยังมาเก็บแครอทที่บริเวณหลีเย่อีกด้วยเพราะตั้งแต่มีเรเซอร์นี่เองครับการเก็บแร่ของเรานั้นมันก็ง่ายขึ้นเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเก็บเอาแบบทุกที่ทุกเม็ดนะแบบไม่ว่างเว้นจริงๆแอบอัพเรเซอร์นะครับให้น้องเนี่ยไปอยู่เลเวล ห้าสิบถึงหกสิบ ด้วยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยจะต้องเอาน้องมาเดิน world ครับก็เลยกดติดไว้สักเล็กน้อยจัดแจง artifact Gladiator ให้พอหอมปากหอมคอครับส่วนดันนั่นเองนะครับที่เราไปลงในวันนี้ก็คือดันโรเบตนั่นเองครับเจอกับอีพวกสาม Abyss ตัวป่วนอยู่อีกสักแป๊บหนึ่งครับพอได้ของมาเนี่ยก็มานั่งย่อย artifact แล้วครับอย่างน้อยเนี่ยก็จะไม่ได้ต้องรก ไอ ดี ด้วยนะครับอะไรที่เอาได้นะครับก็เอานะแต่อันไหนที่น่าสนใจนะก็เก็บไว้อันไหนที่ไม่น่าสนใจก็ย่อยทิ้งครับไม่ว่าจะเป็นห้าดาวก็ตามนะมาสิครับหลังจากนี้นั้นเราก็จะต้องไปลุยกันที่เออร์โกโนมิยะแล้วครับซึ่งบอกไว้เลยนะครับว่าอี quest เจ้ากรรมนายเวรสมุดของเราเนี่ยต้องทำให้เราปวดหัวกันอีกรอบนะครับเพราะเรานั้นจะต้องทำการไปแก้ puzzle ที่มันเหมือนกับเขาวงกตอีกด้วยครับบอกเลยว่านั่งมึนกันอยู่สักพักใหญ่นะจนต้องเปิดดูไกด์กันเลยล่ะว่ามันนั้นทำยังไงกันครับปรับไปปรับมาเนี่ยก็ต้องเอาบาบาร่าเนี่ยมาเปิดผนึกเสาน้ำอีกครับจนเรานั้นเนี่ยได้ลงเข้าไปด้านล่างนะครับแล้วได้เจอเขากับพี่ผีครับผีจริงๆครับเป็นวิญญาณแล้วพี่แกเนี่ยก็ให้เราไป quest กันต่อนะตอนแรกก็งงๆเลยครับว่าจะต้องเดิน quest ที่ไหนพอลงไปแล้วนั่นแหละครับงงกว่าเดิมอีกนะจะต้องไปเปิดกลไกเปิดประตูนู่นนั่นนี่ซึ่งเราเนี่ยก็เปิดไกด์เอาครับปรับนู่นปรับนี่กว่าจะได้เนี่ยก็เหนื่อยหอบกันเลยทีเดียวล่ะครับท่านสมาชิกเสร็จสับแล้วนั้นเราก็กลับไปหาพี่วิญญาณดันเต้ของเราอีกรอบครับเขาก็บอกให้เรานั้นไปเอาของด้านในได้เลยนะฮะโอ้โหก็เรียกได้ว่าใช้เวลาตรงนี้พักใหญ่เลยจึงได้หนังสือมาอีกเล่มนะครับหัวจะปวดครับส่วนอีกเล่มหนึ่งเนี่ยบอกไว้เลยนะว่าหัวจะปวดกว่าเดิมอีกครับเรานั้นได้เดินไปเดินมานะครับก็ได้เจอกับอาบิเซ ร้านท่าน้ำด้วยก็แวะตีไปรอบนึงครับส่วนหนังสืออีกเล่มเนี่ยตรงทางด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมี rune guard เฝ้าอยู่ครับเรานั่นเองก็ต้องจัดการพี่แกก่อนยังไม่ทันได้ไปไหนเลยครับพี่แกก็ตุยแล้วพอทีมแช่แข็งของเรานั่นเองนะครับอวยหน่อยแต่คุณคุณท่านท่านครับตรงนี้เนี่ยมันน่าปวดหัวนิดนึงก็คือเรานั้นจะต้องสลับกลางวันไปกลางคืนกลางคืนไปกลางวันกลางวันไปกลางคืนเนี่ยสลับวนไปวนมาแหละครับนั่งนั่งเดินเดินอยู่ตรงนี้เป็นนานสองนานกันเลยล่ะครับเรานั้นก็ผ่านมาได้ด้วยการเปิดดูไกด์นะครับเปิดหีบด้านในเสร็จแล้วเนี่ยก็ไต่ผนังขึ้นไปครับมันจะมีอักขระโผล่ขึ้นมานะจำมันให้ดีแหละครับว่าอันไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังนะเพราะเรานั้นจะต้องไปกันต่อเลยครับกับการเข้าออกประตูที่มีสัญลักษณ์นี้นั่นเองนะครับพุ่งไปยังสถานที่ที่มีประตูเลยนะครับก็นั่งนั่งเข้าออกอยู่ตรงนี้นะครับงงงกันอีกชาติครึ่งครับพอเสร็จแล้วเนี่ยถูกต้องทุกอย่างมันนั่นเองนะครับก็จะให้กล่องเรามาครับด้านในเนี่ยมันก็มีหนังสือแหละครับท่านผู้ชมในที่สุดเนี่ย quest ชาติครึ่งของเราก็สามารถหลุดพ้นมาได้แล้วล่ะครับเรานั้นได้กลับไปคุยกับวิญญาณต้นเรื่องนะครับพี่แกเนี่ยก็ให้เราเอาหนังสือไปวางไว้ที่ชั้นครับพอเอาไปวางเท่านั้นแหละครับมันก็มีมิติกระจกขึ้นมาแหละครับไอเราก็นึกว่า Doctor Strange เลยนะพอเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนกับเราอยู่ในโลกคู่ขนานเลยครับเก็บโฮเก็บหีบอะไรให้เรียบร้อยแล้วและเราเนี่ยก็ยังเห็นแหละครับว่ามันยังพอมี quest หลงเหลืออยู่ในกระดาน quest ของเราบ้างแต่มันนั้นอยู่ที่อินาซึมะนะครับมันคือเกาะแห่งหมอกครับที่เรานะเคยไปตามหาในช่วงหนึ่งร้อยชั่วโมงมาแล้วมันทำให้เรานะจะต้องไปตามหานักบวชอะไรสักอย่างนั่นแหละครับพี่น้องก็มากันเลยแหละครับก็ไปที่ลานนะนี่แหละครับความปวดหัวของวันของจริงนะครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปบูชาไอ้สิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่าคอนนั่นเองทั้งสามชุดนะเพื่อเหมือนกับแบบว่าให้สลายหมอกนั่นเองครับก็นั่นแหละไปจุดแรกเลยครับบอกไว้เลยนะว่าไปเจอเด็กคนหนึ่งครับไม่รู้ว่าจะมากระโดดหยองๆอยู่ตรงนี้ทำไมครับที่พี่แกเนี่ยตรงนี้มันก็มีต้นไม้อยู่ฮะเมื่อเราไปสัมผัสต้นไม้นั่นเองนะครับมันก็จะมีปีกนกออกมาครับและไอ้ปีกนกพวกนั้นแหละมันจะปลิวครับแล้วปลิวแล้วให้เราตามหาด้วยบอกไว้เลยนะครับว่าในที่แรกนี่นั่นเองนะครับให้เราตีมอนเนี่ยแล้วมอนเนี่ยแข็งแกร่งมากๆก็ทำเราเจ็บแสบไปอย่างมากครับจะตายหลายรอบแล้วนะถ้าไม่มีเบนเน็ตเนี่ยบอกไว้เลยว่าตีไปด้วยแล้วก็เลือดมันลดไปด้วยครับน่าจะเป็น buff ของหมาป่าแหละการต่อสู้ในหมอกนั่นเองนะครับก็มองยากซะเหลือเกินนะฮะปะโจมีอะไรให้ปวดหัวอีกไหมเนี่ยคนแรกผ่านไปครับคนที่สองเนี่ยก็ค่อยๆผ่านไปครับแล้วคนที่สามเนี่ยเราก็หามันจนเสร็จแล้วครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอคอนตัวนี้นั่นเองนะครับทำให้ต้นขนนกเนี่ยแหละฟื้นคืนครับและทำให้มีการปัดเป่าหมอกไปครับจุดแรกก็เลยเรียบร้อยไปได้แล้วครับท่านผู้ชมไปต่อกันเลยครับกับจุดที่สองครับเจอกับอีเด็กริวคนนี้อีกแล้วครับแวะท้าทายตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับบอกไว้เลยว่ายากมากนะการท้าทายเนี่ยหนึ่งนาทีนะครับเราไม่สามารถเอามอนลงได้หมดนะครับก็เลยเดินหนีออกมาครับและรอบนี้เนี่ยเราก็มาหาขนนกอีกรอบครับแต่ตรงนี้มันยากที่สุดแล้วบอกไว้เลยนะว่าอีรอบนี้ยากที่สุดแล้วครับเราเนี่ยจะต้องตามหามหาภูตทั้งสามของเราก่อนนะครับผมเพื่อทำการทำให้น้ำลดแล้วก็ไปลงด้านล่างกันครับเมื่อตามหาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้ำมันก็จะลดหายไปครับมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถลงไปตามหาขนนกด้านล่างได้ครับใช้เวลาเนี่ยแค่ตามหาภูตก็นานแล้วครับแต่การไล่ตามอีกขนนกนี่สิครับมันนานยิ่งกว่าเพราะด้านในเนี่ยนอกจาก monster จะกวนเราแล้วเนี่ยก็ยังมี puzzle ให้เราน่าปวดหัวมากเลยล่ะครับทีแรกเนี่ยก็ให้เราแก้กลไกไฟฟ้าครับก็จับจับวางวางจับจับวางวางกลไกคล้ายๆกับอินาซึมะนั่นแหละครับโอ้โห ไอเราก็นั่งวางนั่งแก้ไปตั้งนานครับกว่าจะเปิดออกมาได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าทุบโต๊ะกันไปรอบนึงเลยล่ะครับพอไปด้านในแล้วเนี่ยก็เจอกลไกอีกครับแม่เจ้าโว้ยอะไรนักหนาวะเนี่ยนั่งแก้ไปครึ่งชั่วโมงครับโดยการหาไอตัวซีรีนะครับหรือตัวทูนนั่นเองครับทำให้น้ำมันลดก่อนนะพอน้ำมันลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการนะฮะไปจับของนะฮะที่เป็นกลไกไฟฟ้าครับทีแรกก็วางแล้วนะวางในตำแหน่งเดียวกันเลยได้บ้างไม่ได้บ้างได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับงงสิครับงงไปไก่ตาแตกเลยจริงๆเนี่ยระบบนั่นเองนะครับมันเชื่อมกับด้านล่างนะเราต้องไล่สายไล่ตามสายให้ดีครับเอาเป็นว่าปวดหัวเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเพราะว่าจบ part นี้แล้ว confirm เลยว่าได้กินยาพาราแน่นอนเลยล่ะครับรวบรวมขนนกจนเสร็จนะครับแล้วก็ขึ้นไปบูชาคอนจนในที่สุดก็ผ่านจุดที่สองมาได้ล่ะครับท่านผู้ชมอยากจะร้องไห้มากเลยนะไปเปิด warp กันต่อครับกับจุดที่สามในจุดนี้เองครับมันก็ไม่ยากมากมายนะครับรวบรวบรวบตีมอนนิดหน่อยแป๊บเดียวนะครับจุดที่สามเนี่ยก็ทำให้หมอกสลายไปแล้วล่ะครับจุดที่สามเนี่ยอยากให้มีจุดเดียวเยอะๆเลยนะครับผมมันง่ายมากๆนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเราทำ quest ทั้งสามจุดเสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับไปยังลานตอนแรกครับมันกลับไม่มีใครอยู่นะเราเลยไปรายงานนักเขียนเรื่องมากที่อิราซึมะแหละครับก็เป็นอันจบ quest ละครับท่านผู้ชมเฮ้ยพอดู quest แล้วครับตอนนี้คือเราไม่มี quest อะไรเหลือเลยนะหมดเกลี้ยงครับท่านผู้ชมสงสัยเนี่ยจะต้องรอดูพวกนี้นะครับว่าจะมี quest งอกขึ้นมาอีกหรือเปล่านะแต่ก่อนไปนั่นเองนะครับเราก็เห็นว่าเอ้ยมันมีเครื่องหมายตกใจอยู่นะฮะมันให้เราไปตามหาอาหารทำอาหารอะไรก็ไม่รู้แหละครับก็ไปทำอาหารหาวัตถุดิบบริเวณศาลเจ้านะเป็นอันเสร็จสรรพแล้วเราก็ไม่มี quest เหลือแล้วครับท่านผู้ชมทีนี้เนี่ยเรากำลังปิดเกมนะครับและในเวลานั้นเนี่ยผมกำลังจะนอนครับผมก็เลยทำการกดสุ่มอาวุธไปครับปั๊บสรุปนะฮะหาดาบให้อายากะไม่ได้ครับได้ดาบใหญ่โคตรชิบหายเลยครับในจังหวะนี้ขออนุญาตหยาบคายนะฮะเซ็งเป็นอย่างมากแหละครับเอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับในวันนี้กันแล้วนะครับกับ Genshin Diary ใน part ที่ ยี่สิบ กันนะ part ที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ นั้นจะเป็นยังไง part ที่ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับน่าจะเป็นเรื่องราวของ patch ใหม่พอดีนะครับและน่าจะเป็น part สุดท้ายนะครับใน Genshin Diary หลังจากนี้เราจะ move on ไปเกมอื่นนะครับรวมไปถึงจะมีการทำ content บ้างประปรายนะครับของเกนชินนะเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและหมาที่ว่าเร็วแล้วก็ยังแพ้ล่ะทำไมได้ล่ะครับก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับไว้เจอกันนะบ๊ายบาย